คิงก่อนบ่ายทนไม่ไหว โพสต์ถึงลิลลี่หลังใส่ชุดดำ คิงก่อนบ่ายทนไม่ไหว โพสต์ถึงลิลลี่หลังใส่ชุดดำมางานแต่งพี่สาว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาไม่น้อย เมื่อน้องสาวคนสวยอย่างลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ ได้เซอร์ไพรส์สะบัดโฉมในงานแต่งงานของพี่สาว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และยิวฉัตรมงคล ที่เป็นสาวเต็มตัวสวยจนจำแทบไม่ได้ ซึ่งการเนรมิตโฉมครั้งนี้ก็ได้ช่างแต่งหน้ามือทองอย่างน้องฉัตร ช่างแต่งหน้ามือทองของซุปตาเบอร์หนึ่งอย่างอ้ำพัชราภา มาสะบัดโฉมเปลี่ยนลุคให้เป็นสาวสะพรั่ง ซึ่งหลังจากภาพแพร่สะพัดในโซเชียล ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความสวยที่โดดเด่นไม่ได้เห็นกันง่ายๆ และต้องบอกว่างานเข้าเต็มๆ เมื่อล่าสุดทัวร์ลงนักร้องสาวอย่างลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ หลังใส่ชุดดำในงานแต่งงานของพี่สาวเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น โดยงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์การแต่งตัวอย่างมาก อาทิเช่น งานมงคลทำไมใส่สีดำล่ะคะ น่าจะเลือกชุดที่มีสีสันสดใสมากกว่านี้ จะได้ดูเหมาะสมกับงานแต่งงาน ทำไมใส่ชุดดำโบราณเขาถือนะ ไม่มีใครเขาใส่ชุดดำมางานแต่งงานกันหรอกครับ คิดคิดก่อนนะครับ ซึ่งงานนี้ทางด้านคิงก่อนบ่ายถึงกับทนไม่ไหว ในฐานะที่รู้จักกับลิลลี่ เจ้าตัวได้มีการออกมาเปิดเผย ถึงแชทของลิลลี่ ที่ได้มีการโชว์รูปชุดที่ใส่ว่าไม่ใช่สีดำแต่เป็นสีกรมท่า ซึ่งเมื่ออยู่ในงานแล้วถ่ายรูปออกมาสีจึงดูเข้ม ออกมาเหมือนสีดำ พร้อมติงกับคนวิพากษ์วิจารณ์ ให้นึกถึงผลประโยชน์ที่สังคมจะได้รับ ในฐานะที่ตัวเองรู้จักกับลิลลี่ น้องเป็นคนที่ให้ความเคารพตัวเองทุกครั้ง พร้อมขอความเป็นธรรมให้กับลิลลี่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com สวัสดีครับ